สวัสดี นักเรียนชั้นป .หก นะคะ ถึงวิชาการงานอีกรอบแล้วนะคะ ในวันนี้ในสัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเรียน การสอนวิชา คอมวิชาการงานอาชีพในรูปแบบของ Online และ On Hand นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่เก้า เฟื่องฟูสิ่งประดิษฐ์นะคะ และ ใช้เศรษฐกิจพอเพียงนะคะในการเรียนการสอนนะคะ เราใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นจึงทำให้เกิดกิจกรรมขึ้นมาหนึ่งกิจกรรมสำหรับนักเรียนป .หก นะคะ ก็คือ ให้นักเรียน ทำกระทง ที่จะใช้ลอยวันลอยกระทงนะคะลอยกระทงวันที่สิบเก้าแต่ ให้นักเรียนคิดสร้างสรรค์ออกแบบและประดิษฐ์ กระทงจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะให้เข้ากับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ใช้น้อยใช้ซ้ำแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ นะ คือเราจะไม่ฟุ่มเฟือย นะเราใช้ของที่มีอยู่แล้วเราจะไม่ต้องไปซื้อไปหา นะคะไม่ต้องเสียเงินใช้ของที่มีอยู่แล้วใช้ของที่อยู่รอบตัวเรา มาประดิษฐ์เป็น กระทงนะคะ อ่าสำหรับนักเรียนชั้นป .หก เนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียน ประดิษฐ์กระทงแล้วก็เอามาส่งครู หนึ่ง กระทง คนละหนึ่งกระทงนะคะโดยที่ให้นักเรียนเนี่ย สามารถที่จะเลือกวัสดุ อุปกรณ์เองได้นะไม่จำกัดไอเดียไม่จำกัดอุปกรณ์อะไรใดๆทั้งสิ้น นะ บ้านเรามีอะไรใช้อันนั้น บางบ้านมี ลอตเตอรี่เก่าเยอะนะคุณแม่เป็น สาย สายเดียวกับ แม่น้ำหนึ่งนะ แม่ก็เป็นอยู่สายเดียวกับแม่น้ำหนึ่งนะจุดธูปบ่อย อ่าก็จะมีลอตเตอรี่อยู่ที่บ้านเยอะนะ เมื่ออันไหนถูกรางวัลก็ไม่ต้องเอาของแม่มานะ อันไหนไม่ถูกรางวัลก็ เอากลับมา เก็บมาใช้ทำเป็นกลีบกระทงก็ได้นะคะหรือว่าจะทำจากกล่อง กล่องนมโรงเรียน นะ หรือว่าจะทำจาก ขวดน้ำพลาสติก หรือว่าจะทำจาก กาบมะพร้าวถ้าบ้านเรามีกาบมะพร้าวเยอะ อ่ะหรือว่าจะทำมาจาก ขนมปัง ที่มีที่บ้านกินขนมปังบ่อยเอาขนมปังมาทำแต่นักเรียนจะต้องเอามาส่งครูด้วยนะมันไม่ควรจะเป็นของที่ เน่าบูดเสีย นะคะเพราะว่า วันที่เราจะมาส่งเนี่ย อาจจะเป็น หลังวันลอยกระทงก็ได้หรือว่าก่อน นะเดี๋ยวจะมีประกาศจากทางเรียนว่าให้นักเรียนมาโรงเรียน เพื่อมารับนมนะคะ วันนั้นแหละคือวันที่เราจะต้องเอางานมาส่ง เอาชิ้นงานชิ้นเนี้ย ชิ้นกระทงเนี่ยมาส่งด้วย แต่นักเรียนจะทำกี่อันก็ได้นะ จะทำไปลอยด้วยอันนึง แต่ว่ายังไงก็ต้องเอามาส่งครูหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นกระทงจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมีตัวอย่าง ตัวอย่างของกระทงที่ทำจากเศษวัสดุเหลือใช้มาให้นักเรียนดูหลายอันเลยเหมือนกันนะคะ เรียนคุณครูย้ำอีกหนึ่งครั้งนะ วิชาการงานของครูไม่ค่อยเน้นเรื่องการก๊อปปี้นักเรียน เราต้องสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง เราดูแบบคนอื่นเขาได้นะคะ แต่เราต้องมีไอเดียของเราใส่ความคิดของเราลงไปในงานแต่ละชิ้นด้วยนะคะ จะได้เกิดเป็นคนเอ่อเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ อนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะได้ฝึกไว้เป็นนิสัยนะ เพราะฉะนั้นดูแบบคนอื่นได้ไหมดูได้ แต่เธอต้องทำออกมาให้เป็นความคิดหรือรูปแบบของเราเองนะถึงจะดีนะคะอ่ะส่วนงานชิ้นนี้นะคะ คุณครูให้เวลาทำสองสัปดาห์ก็คือสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะ ให้เวลาทำถึงสองสัปดาห์เลยทีเดียวนะ มีเวลาศึกษาขั้นตอนวิธีการ แล้วก็มีเวลาในการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆให้ครบนะหนึ่งนะคะ ขั้นตอนการประดิษฐ์เนี่ยหนึ่งเลยคือออกแบบ สองเตรียม สามลงมือทำ สี่ตรวจสอบตรวจเช็คผลงานของเรานะคะทำตามขั้นตอนนี้แล้วคุณฝึกให้เป็นนิสัยแล้วคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและสิ่งที่ลืมไม่ได้อีกหนึ่งอย่าง ขณะทำถ่ายรูปด้วยค่ะ ขณะทำทำเสร็จแล้วถ่ายรูปตัวเองกับผลงาน แล้วส่งมาในอัลบั้มไลน์นะ วิธีการส่งทำต้องทำสองวิธีนะหนึ่งถ่ายรูปส่งในไลน์กันอุปกรณ์ของเธอ หรือว่าผลงานของเธอเกิดพังขึ้นมา คุณยังมีหลักฐานว่าคุณได้ทำแล้วจริง คุณจะมีหลักฐานว่าคุณทำเสร็จแล้ว สวยงามขนาดไหน แต่มันพังไปแล้วคุณครู ผมจะทำยังไง มันคนนั่งร้องไห้ไม่ต้องนะคะ เธอทำไปด้วยถ่ายรูปไปด้วย ขณะทำถ่ายรูปทำเสร็จแล้วกับผลงานชิ้นงานถ่ายรูปเอาไว้นะ แล้วก็เก็บเอาไว้ดีๆ แล้วก็ค่อยเอามาส่งนะคะ ส่วนรูปที่ถ่ายใส่อัลบั้มในกลุ่มไลน์นี้นะคะ กลุ่มไลน์วิชาการงานนี้นะ โอเค เข้าใจไหมคะนี่เดี๋ยววันนี้ก็จะมีตัวอย่างของชิ้นงานนะคะ มาให้พวกเราดูกันหลายๆชิ้นนะ แต่ว่าบอกเลยว่าการศึกษาการเรียนในสมัยนี้นะ ค้นคว้าด้วยตัวเองให้มากที่สุดนะ แล้วนักเรียนก็มีคุณครูเป็นพี่เลี้ยงนะคุณครูเป็นพี่เลี้ยง ไม่ใช่ไม่มีครูเลยนะไม่ไม่มีครูไม่ได้นะ ยังต้องอยู่กับครูอยู่นะ มีครูเป็นพี่เลี้ยง ครูจะคอยให้คำปรึกษาเธอได้ ครูสามารถที่จะช่วยเธอแก้ปัญหาได้นะคะ ก็มีอะไรก็ปรึกษาครูได้เสมอนะคุณครูจะคอยดูให้ บางคนบอกว่าไอเดียคิดไปคิดมาเริ่มจะตันแล้วครูทำยังไงดี อ่ะลองมาถามครูสิ ครูอาจจะช่วยเธอได้ก็ได้นะ อ่า เพราะฉะนั้นอขอให้นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไปศึกษามาให้ดีๆ มีเวลาทำสองสัปดาห์นะคะอ่าสำหรับวันนี้เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปต่อไปเลยที่ครูจะให้ดู